สวัสดีค่ะ เพื่อนๆสายกวักมรกตด่าง วันนี้ช่องกวักมรกตด่าง ขอขอบคุณทุกๆการติดตาม และการรับชมสาระดีๆ ตั้งแต่ที่แพทได้เริ่มปักชำใบกวักมรกตเขียว แล้วได้กลายเป็นกวักมรกตด่างนะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นประสบการณ์ตรงที่ได้จากการเริ่มการปักชำใบกวักมรกตด่าง ซึ่งก่อนอื่นสำหรับมือใหม่ ขอทำความรู้จักกับลวดลายบนใบที่ใช้เรียกว่ากวักมรกตด่างกันก่อนนะคะ ค่ะ วิธีการเลือกลายบนใบกวักมรกตด่างนะคะ สายพันธุ์กวักมรกตด่างมีทั้งด่างสีเหลืองและด่างสีขาว คนในวงการเราจะรู้จักกันว่า หนึ่ง ด่างฮาฟนะคะ ก็คือด่างแบบครึ่งใบ ลักษณะใบก็คืออีกครึ่งหนึ่งจะเป็นสีเขียว อีกครึ่งใบจะเป็นสีขาวหรือสีเหลืองค่ะ สอง ด่างแบบวากิวนะคะ ก็คือลายด่างหินอ่อน ซึ่งชื่อก็เหมือนกับเนื้อวากิวของญี่ปุ่นแหละค่ะ และทั้งนี้หากเพื่อนๆคนไหนชอบด่างแบบวากิว ก็แนะนำให้สังเกตนะคะ ที่ความคมชัดของลายที่อยู่บนกวัก อาจจะมีสีเหลืองหรือลวดลายบนสีขาวบนใบนะคะ ค่ะ โดยในส่วนตัวแพทเองก็ได้ทำการทดลองเลือกใบชนิดด่างน้อยมาปักชำ เพราะคิดว่ามีราคาถูกกว่า ซึ่งผลลัพธ์ของหน่อใหม่ที่ได้เป็นหน่อแรกก็ยังคงไม่ด่างนะคะ สังเกตได้จากก้านยังคงออกเป็นสีขาวค่อนข้างไปทางเขียวนะคะ ซึ่งก็ยังคงต้องเฝ้ารุ้นกันต่อไปสำหรับหน่อรุ่นต่อไปนะคะ ตามหลักของการถ่ายทอดทางพันธุกรรมไปสู่รุ่นลูกหลานค่ะและหากเพื่อนๆท่านใดมีคำแนะนำหรือเคยลองใช้วิธีการนี้มาแล้ว ก็สามารถแสดงความคิดเห็นนะคะ หรือถ้าชอบไอเดียของการแบ่งปัน ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของแพทกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้แพทต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ